พี่คะ หลักสูตรช้อปปิ้งคืออะไรคะ ฟังไม่ผิดค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาขายขำด้วย มีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆกับฟ้านะคะ ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยได้ยินและไม่ได้อยู่ในสายธุรกิจนี้ ทำให้ไม่ทราบว่าชิปปิ้งหรือตัวแทนของคืออะไร จริงๆแล้วใครที่ทำงานเป็นชิปปิ้งสำหรับฟ้านะ คือเก่งมากๆ เพราะต้องรู้ข้อมูลแบบทุกด้านเลยค่ะ ชิปปิ้งหรือตัวแทนออกของต้องทำหน้าที่ในการนำเข้าหรือส่งออก แทนเจ้าของสินค้าไปยังปลายทางหรือรับมาต้นทางนะคะ และข้อมูลทุกอย่างที่ผู้ประกอบการที่เป็นชิปปิ้งต้องอัปเดตด้วยค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดปัญหาหน้างานได้ เช่นเดียวกับการอบรมที่นี่ทุกรุ่นเราอัปเดตข้อมูลให้ใหม่เสมอ เพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดกับผู้เข้าอบรม สนใจเพิ่มเติมข้อมูลหรืออบรมต่อยอดธุรกิจของคุณสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทุกช่องทางการติดต่อของ ดับเบิลยู บี ซี และสมาคม ซี เอฟ เอ หวังว่าเราจะได้เป็นทีมเดียวกันนะคะ